สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับเนาะ มาพบมาพ้อกับพี่น้องมื้อนี้ในเมนู นะครับกุ้งพี่น้องกุ้ง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแช่น้ำโซดาเรียบร้อยพานะครับเส้นดำยังมันออกเบิดแล้วล่ะนะครับตามที่พี่น้องแนะนำมาแต่ก่อนปูนนะครับเนาะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับนะจะถ้วยบักไง <laughs> กุ้งก็บ่หลายดอกพี่น้องย่านกินบ่เบิด <laughs> นะครับเอาพ่อ กินเบิดนี่แหละเนาะพี่น้องนะครับ แผ่ใส่สวยๆงามๆนะครับเนาะมื้อนี้สิใส่ไม้ตะเกียบจิ้มลงไปเด้อพี่น้องนะครับ มาตัวแรกเลยนะครับ ไปซิมตัวแรกนะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องนะใส่สองตัวเลย นะครับเป็น กุ้ง ลายเสือ พี่น้อง มื้อนี้มีหมากมะระแล้วก็ ผักหอมป้อมแล้วก็ผักสลัดเด้อพี่น้องแก้ม นี่ อืม เข้ากันครับมะระกับอัน กุ้งแช่น้ำปลาหวานจ่วยๆเนาะ สดๆเด้อพี่น้องนะ แช่เย็นพร้อม อาดนะน้ำจิ้มแหม พอดีมับเลยพี่น้องเบิ่ง อีกอันหนึ่งผักกระถินเนาะพี่น้อง ขอท้าเข้ากัน บ่ได้จวดเด้อพี่น้องมื้อนี้ นะครับ เบิ่ง เนื้อ ขาวจูนพูนนะครับ แช่น้ำโซดาออก เบิ่งพี่น้อง น้ำโซดามันสิกัดให้ กลิ่นคาวมันลดลงครับ กับยามค่ำๆครับค่ำก็ยังร้อนพี่น้องได้เปิดพัดลมใส่เอา เนื้อกุ้งนี่มันหวานอยู่แล้วนะครับเนาะน้ำจิ้มเรานี่ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดเอานะครับนี่บ่าวเพ็ชรเฮ็ดเอานะครับ บ่าวเพ็ชรสิเปรี้ยวหวานส่วนมาก บ่าวเพ็ชรมัก เป็นเมนูกับแกล้มเนาะพี่น้อง พิถีพิถันแหน่จักหน่อยเลยพี่น้อง มันก็สิแซ่บ อืมกับมะระ อืม ยำดีขนาดกรุบๆเดียว จวดกับแนวเย็นๆใส่เข้าไปนี่โอ้คักปานหยัง โอ้ หวานจุ๊ยๆพี่น้อง นี่ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ก็พอดีล่ะพี่น้องแซ่บดี พอดีหวาน หมักมะระใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สุดยอดเลยพี่น้อง อืมสิบ่ขิวปานใดสำหรับบ่าวเพ็ชรเด้นะครับ พี่น้องครับ บางคนก็บ่มัก อืมสองตัวด้วย บ่าวเพ็ชรเอาหางมันออกพร้อม กาบหางมันพร้อมมันค่อยกินง่ายเนาะพี่น้อง ออกเบิดเลยน้อยๆกำลังพอดีอืมนี่อืมเข้าท่าเอ้ยหมึกมะระมันลดกลิ่นขิวได้นะครับเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเพราะว่ามันซีฟู้ดนี่มันต้องใส่กระเทียมใส่พริกหลายมันออกรสจัดจักหน่อยนะครับเนาะเผ็ดเปรี้ยวนะมันเลยลดกลิ่นฉุนของของมะระนะครับเลยโอเคเลยล่ะบ่เห็นเด้อพี่น้อง <laughs> มาสองตัวเลยเนี่ยนี่มามาเอาพี่น้องมาอืมอืม อืม เข้าท่าเข้าท่า ขนาดนี้นี่สองคนพอดีครับเป็นอ่าอาหารว่างเป็นเมนูเนาะครับเป็นเมนูอ่ากับแกล้มเนาะเข้าท่าเลยล่ะจวดไว้พร้อมแล้วก็นั่งคุยปล่อยมุกใส่กันไปเรื่อยๆอืม <laughs> อืมน้ำจิ้มแหมเหลือบักหลายแล้วกุ้งหมดสองตัวสุดท้ายพอดีพี่น้องอืมมันได้จังไหมอืมกับบรรยากาศอากาศเริ่มเย็นแล้วนะเริ่มมืดลงแล้วเนาะพี่น้องใครแน่ <laughs> เปิดพัดลมใส่เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มเต็มสตรีม โอ้แซ่บ บ่ได้จวดเด้อพี่น้องนะครับเนาะช่วงนี้บ่าวเพ็ชรก็ อ่าพักร่างกายก่อนเนาะ <laughs> อาจจะบ่ได้เห็นจวดนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ติดตามจนคลิปคือเก่าเนาะพี่น้องนะครับ ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่ติดตามรับชมใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามนะกดอ่าคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรนะครับเนาะ พอมีแฮงสู้ต่อ <laughs> เอาคลิปนี้ บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเถื่อพี่น้อง